สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเราช่อง Mountain and Sky และในทริปนี้พวกเราก็จะไปเที่ยวน้ำตกเอราวัณกันครับ ไปกัน
ครั้งนี้เราจะไปให้ครบทั้ง 7 ชั้น ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆตั้งแต่ชั้น 1 ถึงชั้น 7 เลย มาถึงแล้ว น้ำตกเอราวัณอยู่ในอุทยานแห่งชาติเอราวัณ จังหวัดกาญจนบุรี ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพ 3 ชั่วโมงกว่าๆ
เราเคยลงคิว แล้วนะ
ตอนนี้ทางอุทยานให้เราจ่ายค่าธรรมเนียมค่าเข้าอุทยานผ่านทางแอปพลิเคชัน QQ ได้ ทำให้ไม่ต้องไปเสียเวลา จ่ายเงินหน้าด่าน พอเข้ามาแล้วจอดรถแล้ว ผ่านจากตรงที่ทำการตรงนี้ไปก็จะเดินไปประมาณ 500 เมตร จะถึงน้ำตกชั้นแรก ถ้าใครไม่อยากเดินก็มีรถไฟฟ้าบริการคนละ 30 บาท วันนี้คนเยอะมาก เพราะว่าเรามาวันหยุด แต่ถึงไม่ใช่วันหยุดก็คนเยอะ เพราะที่นี่เดินทางสะดวก แล้วน้ำตกก็สวยมาก อันนี้สภาพเส้นทางที่เราจะเดินไป
เดินไป 500 เมตร ถ้านั่งรถกอล์ฟ
500 เมตรชิวๆ
30 บาท ได้ยินเสียงน้ำแล้ว
ใกล้ถึงละ ได้ยินเสียงน้ำละ แล้วก็ข้างหน้านั้นก็เห็นน้ำแล้ว
ถ้าเราเดินไปทางนี้มัน
นี่นะ ตามป้ายเลย ชื่อน้ำตก
นี่
ทั้ง 7ชั้น
เราจะ
เดี๋ยวเราจะไปตามเก็บให้ครบทุกชั้นเลย
ขึ้นไปข้างบนแล้วนะ จะมีน้ำไหมเนี่ยช่วงเนี้ย
นี่มีรถผ่านมาแล้ว รถสำหรับคนที่ไม่อยากเดิน
เริ่มมีคนมาจับจองที่กันนะ
ตรงนี้ที่ให้เช่าชูชีพ
นี่ไงน้ำ
ตอนนี้ที่น้ำตก ถ้าจะลงเล่นน้ำจะต้องใส่ชูชีพเท่านั้น ก็เช่าชูชีพกันตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ 2 ชั่วโมง 20 บาท เดินมาอีกไม่กี่ก้าวก็ถึงน้ำตกชั้นที่ 1 แล้ว
โอ้ยมีผีเสื้อด้วย
น้ำตกชั้นที่ 1 นี้มีชื่อว่าไหลคืนรัง เดินต่อมาอีกนิดนึงก็จะถึงน้ำตกชั้นที่ 2 ชื่อว่า วังมัจฉา
ชั้นนี้สูงที่สุดสวยที่สุดแล้วมีแอ่งน้ำคนเยอะมาก
น้ำตก สูงใหญ่แล้วก็มีแอ่งน้ำขนาดใหญ่อยู่ข้างล่าง ตรงนี้คนเล่นน้ำกันเยอะมาก แล้วก็มีปลาเยอะจริงๆ สมชื่อวังมัจฉา จากนั้นก่อนจะไปถึงชั้นที่ 3 เราจะผ่านด่านคัดกรองของกินก่อนนะ
ชั้นที่ 3ต่อ
จากจุดนี้ห้ามนำอาหารเข้าไป
ชมวิวระหว่างทาง
ส่วนน้ำดื่มถ้าเป็นขวดพลาสติกต้องมัดจำขวดไว้ด้วย ระหว่างทางเราก็จะเห็นแอ่งน้ำสีฟ้าเนี่ยตลอดทาง
ปลา
แล้วก็จะมีน้ำตกชั้นเล็กชั้นน้อย ให้เราได้ชมวิวไป
ตรงนี้ที่ตกไปเป็นชั้นที่2
ตลอดทาง มาถึงทางแยก จะแยกด้านขวา เพื่อที่จะเดินไปน้ำตกชั้นที่ 3
โอ้โห เย็นด้วย
น้ำตกชั้นที่ 3 นี้มีชื่อว่าผาน้ำตก เดินต่อไปชั้นที่ 4 ก็จะมีขึ้นเขาเป็นบางช่วง ก็มีบันไดให้นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดชมวิว คือเราขึ้นเขามาระยะหนึ่งแล้ว น้ำตกน้อยระหว่างทาง อันนี้เรายังไปไม่ถึงชั้นที่ 4 นะ แต่ระหว่างทางก็คือเนี่ยมีน้ำตกเล็กน้ำตกน้อยให้ชมได้ตลอด
ถึง
อันนี้มาถึงชั้นที่ 4แล้ว
ชั้นที่สี่อกนางผีเสื้อ
ชั้นที่ 4ชื่อว่า
เดี๋ยวส่งมาเร็วไป
อกนางผีเสื้อ
พอได้
เอออันนี้ของ
ชั้นนี้ก็คือตรงที่เขามาเล่นสไลเดอร์กัน โอ้ น่าสนุก ไป เราเดินไปชั้นที่
โล
5 ต่อ จากจุดนี้ไปถึงชั้นที่ 7 จะมีระยะทางประมาณ
ระยะทางอีกทั้งหมด 1 กิโลเมตร
1 กิโลเมตร ไปกลับก็ 2 กิโลเมตรนะ สภาพเส้นทางก็ประมาณนี้ ก็จะต้องขึ้นเขาอีกบางช่วง อุ้ยตรงนี้สวย น่าเล่นด้วย มีทรายอยู่นิดนึง แล้วก็ชั้นน้ำตกได้เลยเนี่ย ส่วนทางเดินก็ร้อนนิดนึง
ดูสิน้ำใสเห็นไหม นี่น้ำใสใส นี่ตรงนี้ก็เป็นแอ่ง
แล้วเราก็มาถึงชั้น 5 แล้วนะ ชั้นที่ 5 เบื่อไม่ลง แต่คนเยอะจัง เดินมาไกลขนาดนี้คนยังเยอะอยู่เลย เราหลบผู้คนถ่ายรูปด้านบนมาให้ดูได้นิดนึง
อุ้ย
โอ้ ระวังมันโยนมาจากไหนมันจู่โจมเราหรือเปล่า
เดินมาสักพักก็โดนจู่โจม เศษกิ่งไม้ใบไม้ร่วงลงมา เจ้าฝูงลิงพวกนี้นี่เอง
ลงมาแล้ว
ระหว่างทางที่จะไปน้ำตกชั้น 6 นี่เรายังไปไม่ถึงนะ แต่เรามาเจอน้ำตกตรงนี้ที่มีความสูงพอสมควรเลย แล้วก็น่าเล่นมาก สงบด้วย ตอนนี้ก็ต้องขอแวะแช่น้ำนิดนึงเนาะ มาดูปลาในน้ำกัน มองจากข้างบนก็เห็นปลาเต็มเลย
โอ้ลงไปมันไป
นั่งแช่น้ำเย็นๆแล้วก็มีบริการสปาเท้าด้วยนะ โดยน้องปลาในน้ำตกบริการฟรีจ้า อยากดูฟองอากาศในน้ำไหม จัดไป สนุกดีนะ ระหว่างแช่น้ำอยู่ เจ้าถิ่นก็มาอีกแล้วจ้า
นู่นเป็นฝูงเลยอ่ะหลายตัวเลย อ้าว ต่อจากนี้ทางก็เป็นสภาพแบบนี้แล้วนะ เป็นดินดิน
แช่น้ำคลายร้อนกันแล้ว
นี่ก็เริ่มน้อยลง
ก็เดินต่อ เส้นทางช่วงนี้ก็จะเริ่มแบบลำบากนิดนึง เป็นทางดินดินหินหินแบบนี้ แล้วก็มาถึงสะพานไม้อันนี้ แยกขวานิดนึงจะไปน้ำตกชั้นที่ 6
ทำไมตรงนี้แดดมัน สูงขึ้นไปถึงนู่นเลยอ่ะ ชั้น 6
ชั้นที่ 6 ชื่อว่าดงกฤษณา
น้ำใส น้ำใสตลอดเลยเนาะ น้ำใสทุกชั้น โอ
โอ้โห ไอ้โน้ตนี่มันยังไง
้
แค่น้ำตกมาตรงนี้เยอะมีความสวยนะดูนะ
อ๋อนู่นน่ะสูงขึ้นไปนู่นเลย
เมื่อก่อนเราเดินมาไม่ถึงนี่ใช่ไหม
ไม่ถึง เรายังไม่เคยไปถึงชั้น 7เลย เราไป ชั้น 7 บ้าง
กลับมาที่ทางแยก ไปชั้น 7 กันต่อ
250 เมตร ชั้นที่ 7
ระหว่างทางก่อนขึ้นชั้น 7 แยกมาทางนี้สามารถเดินไปดูด้านบนของน้ำตกชั้น 6 ได้
ลื่นอ่ะ
ไปแล้วแม่
โน่นนะข้างล่างก็เป็นน้ำตกชั้น 6 ที่เราเดินไปเมื่อกี้
ถึงแล้วชั้น 7
แล้วเราก็มาถึงน้ำตกเอราวัณชั้นที่ 7 จนได้ ชั้นที่ 7 ชื่อว่าภูผาเอราวัณ รวมเวลาทั้งหมดตั้งแต่เดินมาก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมง รวมที่แวะด้วย มีป้ายผู้พิชิตให้ด้วยนะ น้ำตกชั้นนี้สูงมาก สูงขึ้นไปบนหน้าผานู่นเลย ช่วงหน้าน้ำน่าจะสวยมากน้ำ ก็มีคนขึ้นมาเล่นน้ำบนนี้เยอะเหมือนกัน ที่จริงน้ำตกเปิดตอน 8 โมงเช้า ถ้าอยากถ่ายรูปน้ำตกล้วนๆแบบไม่มีคนก็มาก่อนหน้านั้นได้ประมาณ 6 โมง 7 โมง จบแล้วจ้าทริปนี้ พิชิตน้ำตกเอราวัณชั้น 7